สบายดีพี่น้อง เบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้สิ พาพี่น้องไป เบิ่งอั่น หมอยาเพิ่นเนาะหมอยาเพิ่นให้พาไปเอาต้นไม้เพิ่นเนาะ จักสิเป็นต้นอิหยังแล้วก็เป็นยาดีหยังเนาะไปเบิ่งนำกันเลยเพิ่นกำลังถากอยู่เนาะ ไปรับชมนำกันเลย เด้เพิ่นกำลัง ถากกาบอยู่เนาะ นี่ เพิ่นวิชาการเพิ่นกำลังถากอยู่ โอ้ ต้นอิหยังนี่น่ะ ฮะ
ต้นเสือก
ต้นเชือกบ่ โอ้กกเชือก
นั่นแหละ
เป็นยาได้เนาะนี่เนาะ โอ้ต้นเชือกเป็นยา
ไปต้มอาบไปแช่อาบ
เดี๋ยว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 
เหมือนต้ม
เบิ่ง ต้มต้มแช่อาบเพาะ
แช่อาบ
โอ้
ดีอันเป็นผื่นหรือว่าเป็นตุ่มแผล
โอ้
เป็นผด
เป็นเป็นโพสเป็นตุ่มน่ะต้มอาบ
นั่นแหละ
อืม ถือว่าเซาเลยเนาะเซาเลย บ่มีบ่มีส่วนผสมอย่างอื่นเนาะ
ก็ผสมแต่น้ำนะ
อืมใส่น้ำ
ผสมน้ำอาบ
เออ ใส่น้ำพอพอประมาณเนาะ ต้นเชือกอยู่น้ำหงน้ำน้ำไห่น้ำนาพี่น้องเอ้ยนี่
หาได้แถวป่าแถวดง
หาได้ หาได้ง่ายเนาะ
หาง่าย
หาง่ายต้นอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาไผก็สิมีเนาะ
นั่นแหละ
เป็นยาดีเด้อพี่น้องเด้อสรรพคุณมันนี่นะนี่เพิ่นถากนี่
ได้ละ
เพิ่นก็ถากถากออกเนาะถาก
เปลือกมันก็เอาบ่
ถากเอาตัวนี้มันแน่นอันตัวนึงลอกลอกกาบตัวมันแห้งออกเนาะ แล้วก็ถากไอ้ตัวมันนั่นขาวๆนี่นะเออ ถากตัวขาวๆเนาะ ลองถาก เบิ่งใส่พี่น้องเบิ่งใบมันเนาะใบเสือกไผก็คือสิรู้จักเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งใบน้ำมัน ใบ
เอ้หักใบมาเบิ่งก่อนกกเสือกกกนี่คือภาษีเอิ้นบ่คือกันบ่เนาะ นี่ได้ใบมัน นี่นะ นี่ นี่คือใบเสือกเนาะ กกเสือกคนเนาะ นี่ แมงไม้กระจอกขนาดเป็นใบอ่อนนี่ ทางพื้นมันก็จะเป็นแบบนี้แหละใบมัน แมงไม้กัดขนาดเลย สำหรับลำต้นก็เป็นต้นลำต้นสีดำเนาะนี่กาบมัน ทางนอกส่วนแล้วจะเป็นกาบแห้งกาบกาบแห้งแตกออกไปนี่แล้วนี่ มันแตกมันแตกตกออกตกออกไปนี่แหละกกเสือก นี่ นี่เพิ่นเพิ่นถากเพิ่นก็สิเอายาวๆแบบนี้เนาะ ถากลงยาวๆเลยเพิ่นว่า
เป็นตุ่มผื่นตุ่มหยังเอาไปต้มกินลองเบิ่ง
กินก็ได้บ่นี่นะ
ไปต้มอาบ
ต้มอาบเนาะต้มต้มต้มอาบเลยเฉพาะต้มอาบเนาะ
ต้มอาบบ่แม่นกิน <laughs> เว้าผิด
<laughs> ต้มอาบ เป็นยาดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เป็นตุ่มเป็นผื่นเป็นคันน้ำแขนน้ำต้นน้ำโตนี่อาบเนาะ
แช่น้ำอาบ
ต้มอ่ะ อืมแช่ก็ได้แช่ก็อาบก็ได้แช่ให้น้ำมันออกมาน้ำมันสีแดงๆเนาะ คันเฮาต้มเฮาก็ปาให้มันอุ่นแล้วก็อาบเลย ภายใน สองสาม วันเนาะอาบ สองสาม ครั้งแล้วก็ ตุ่มก็สิหายเลยเนาะ อืม
ต้นไม้เนาะ
ถ้าบ่เก็บไว้นำบ่โอ้ยาวยาวเติบได้พี่เนาะถากยาวๆเลยไปเฮาก็ตัดตัดเป็นท่อนเป็นท่อนลงพอดีลงหม้อเนาะ
นั่นแหละ
ตัดตัด
ตัดพอดีพอประมาณมัน
เออพอดีลงพอดีมาลงหม้อลงเลย
เอาพอดีพอประมาณ
โอ้ยเอาซ้ำใดซ้ำหนึ่งกันได้หลายเติบได้เนาะ ใส่สอบเลยบ่ ก่อนเพิ่นสิตัดเพิ่นก็ เพิ่นสิถากถากถากเปลือกตัวนี้มันออกเนาะเปลือกตัวมันแห้งเนี่ย
ถากเปลือกมันออก
อืมเอาตัวมันมีเอามันตัวมันมีน้ำมีนวลนี่ไปต้มอาบเนาะหรือว่าแช่แช่อาบก็ได้เนาะ เป็นตุ่มเป็นผื่นปดผื่นคันเนี่ยดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ต้องลองเบิ่งเด้อเนาะเป็นยาดีได้ต้นเสือกนำให้นำหน้าเฮาก็ได้ เบิ่งในบ่อนเพิ่นถาก
บางเขตก็หาหายากแน่
มัน แม่นอยู่บางบางบ่อนก็บ่ได้มีเด้เนาะ
อืมละ หายากบางเขต
ถากอีก หาเลาะหาเลาะเอาต้นไม้อีกเนาะอันนั้นเนาะ งาน้อยก็ได้บ่ นี่เอาต้นนี้ก็ได้นี่ต้นใหญ่นี่ ต้นใหญ่นี่ก็ได้ เอาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้เด้อเนาะพี่น้องเอ้ย ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ
กด ซับสไครบ์
อืมพวกเฮาก็สิได้เฮ็ดคลิป ให้ พี่น้องเฮา ชมในต่อๆไปเนาะ